สิเขียนให้เมื่อนี้
มาผู้เขียนให้
สองตัว
เออคันใดแล้วก็ ให้ลูกให้หลานลูกหลานเด้อตั้งจิตตั้งใจ
พี่น้องทางบ้านเพิ่นก็งบหน่อยทุนหน่อยแม่เจ้าค่ะปู่
เออ เออ ตัวแดงจริงครึ่งบ่มีติ
โอ้ยเอาแดงจึ้งเครื่องเลยเจ้าค่ะ
มา
ตัวใหญ่ๆโหลดปู
บ่มีตัวแดงจึ้งครึ่ง
บ่มีตัวแดงจึ้งเครื่องสิ
นี่อยู่นั่นนะ
จะครับปู
มาลูกหลานมา
ปูอยากให้ตัวแดงจึ้งเครื่องเนาะปู
นี่ยันตัวนี้จำไว้ ไปใส่มาใส่ให้ลูกเขียนติดตัวไว้ที่ลูกหลานเด้อ ยันตัวนี้ เป็นยัน กัน ต่างๆนานาได้ ผู้บ่เคยเอายันตัวนี้ผู้ใดจักเที่ย ยันตัวนี้เป็นของ ปู่เขานี่แหละ ผู้ปกปักรักษาคุ้มนี้ คันลูกหลาน มีสุขมีชัยละเอาตามคำที่เว้าเด้อลูกหลานเด้อ
ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้างเนาะปู
คนมีแต่มาตั๋วปู่อยู่นี่ มาตั๋วว่าคันได้แล้วก็สิสร้างสิแปลงได้แล้วก็หนีจากปู่ไปหมด
มันบ่ได้หลายแม่ปู ให้ได้หลายๆเด้อปูเพราะว่า
นี่ยันตัวนี้ไปจังไหนก็ให้ลูกให้หลานอย่าลืมเด้อลูกหลานเด้อยันตัวนี้ลูกหลาน
เฮ็ด ประตูโค้งมันได้ใส่อัดใส่เพียหลาย
ยันปูจะเป็นงามเนาะปู
เป็นยันโบราณตัวลูกหลาน แต่สมัย สี่พันห้าพันปีมาแล้ว ยันตัวนี้ที่จารึก อยู่ใน หินศิลาแลงตัวลูกหลาน หาเพิ่งมันที่มีหรอกลูก
ลูกหลานมีบุญตาตัวนี่ได้ ชม ยันของปู
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
เจ็ด
โอ้คือหางยาว
โอ้เจ็ดตัวนี้คือหางยาวกว่าสุดตัวเนาะเหมือนเนาะ
ปูให้คักคักนิ่นนิ่นตัวนี้
เบิ่งตัวนี้ดีๆลูกหลานเด้อจำคำปู่ไว้
เบิ่งดีๆเบิ่งคักๆปู่อย่าให้เป็นปริศนาเด้อเจ้าค่ะปู่
เบิ่งดีๆ
ลูกหลานปึก
ปู่บังไว้หน่อยนึงลูกหลานบ่บังไว้หลายดอกคำแพงเด้อ
อ๋อคือบัง นั่นบังอีหลี
อืมบังอีหลี
นี่เขาเอิ้นภาษามนุษย์
ออกบ่ปู่
นี่
ออก
ภาษามนุษย์
เจ็ด ศูนย์
หนึ่งบ่
โอ้
หนึ่ง
หนึ่งศูนย์บ่
หนึ่งไทย
เจ็ด
เจ็ดหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
ออกจนว่าออกแสงพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ปูให้ คักให้แน่เด
บังอีหลี้พูดแล้วว่า
อให้เน้นๆ
บังหน่อยๆ
ปูบังไว้นิดนึง
อันนี้คือคาถาสะกดลูกหลาน สะกดให้มันออก
สะกดให้ออก
ออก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 เด้อพี่น้องเด้อ ตีเอาให้ได้นะครับเอาให้ได้เอาให้ได้
เอาเบิ่งคักๆเบิ่งดีๆค่ะ แต่ว่าเก็ดนี่ก็ คือเก็ดแล้วล่ะ อันนี้ปู่ก็เขียนหนึ่งไทยแล้วก็เป็น
แต่ว่าลายมือปูงามงามเนาะ
วงกลมไว้เลขหนึ่งไทยบาทนี้พี่น้อง
ตัวเก่าก็ยังคือเก่าเด้อลูกหลานเด้อจำคำปู่ไว้ นี่ ปู่บ่เปลี่ยนจักเที่ยลูกหลาน
หนึ่งเก้าห้า
หนึ่ง หนึ่งเก้า ห้า
อืม
หนึ่งเก้าห้าสามโตนะ
มาผู้ใดที่สร้างมารับปากน้ำปูก่อน ผู้ใดที่สร้าง มารับน้ำปูมาผู้ใส่มาลูกหลาไปก็ได้
ผู้ชายมาไหม
เขาว่าได้
นี่ห้าเข้ามาไหม
เอาให้นะให้หาเยอะใจ
มาผู้ใดมารับน้ำปู เอ้ยสิรับลูกหลา
มันคือสิความมันนี่ปูว่าแม่แน่เลย
มาปูหันหน้าให้ก็ได้
อ่ะปู ออกแท้แท้เด้อปูเด้อ
ว่าเด้อฟังปูเขา อันนี้ ปูขาว ผู้ปกปักรักษา อยู่ในบริเวณวัดแห่งนี้ ลูกหลาต้องมีสัจจะ ต้องมีความเมตตา เว้าหยังทำหยัง ขอให้ลูกหลาน เว้าไปตามใจที่ลูกต้องการ กันว่าสร้างก็คือสร้าง อย่าแพ้ใส่อย่าขัวเด้อลูกหลานเด้อ ผู้อยู่นี่เห็นลูกเห็นหลานมา มันแตกไปคนละทางเป็นกลุ่มไผกลุ่มมันผู้แบ่งลูกหลาน
ครับ ครับ
หลังจาก เลข หวยออกมือวันที่สิบหกสิฮอดนี่ล่ะ ลูกหลานที่เคยบ่ถือกันเคยผิดเคยทะเลาะเบาะแว้ง เคยแยกกันไป ปู่บอกลูกหลานที่เดี๋ยวนี้ว่าลูกหลานที่มาร่วมกัน ร่วมกันใหม่ กลับมาสามัคคีกันเหมือนเดิมคือเก่าลูกหลาน
ครับ
ปู่สิมอบโชคลาภอันนี้ให้ลูกหลานเด้อเป็นผู้พาผู้เฮ็ดหมู่สร้าง จะได้หยังมาขอนำปู่ปู่สิให้ ปู่สิให้ลูกหลาน พ้นทุกข์พ้นยาก อย่าอยู่อย่ากินอย่าใส่เด้อลูกหลานเด้อ
สาธุ
ปู่ไผก็มาจับน้ำปูนี่จับปูละข้าง
อืม เอาสาธุเด้อปู่เด้
เอาลูกหลาน
อ
สาธ
เด้อปู่ไผบอกแล้วก็ปู่ขาวลูกหลาให้ลูกหลาเป็น
ุ
หัวเรี่ยวหัวแรงพาหมู่คิดลูกหลาเด้อ
ครับ
เงินก้อนนี้อัดก้อนนี้ ปู่มอบให้ลูกหลานโชคลาภอันนี้ปู่มอบให้ลูกหลานทุกคู่ทุกคน ขอให้ลูกหลานจงมีสัจจะ จงเชื่อมั่น จงศรัทธาในสิ่งที่ลูกศรัทธาลูกหลาน คันลูกศรัทธาในสิ่งที่ลูกเชื่อมั่น ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับลูกกับหลาน ภายในวันที่สิบหกในลูกหลานเด้อจำคำปู่ไว้ ลูกให้เต้าจงมีแต่ความสุขความเจริญไปใส่ ม่านไผ่อยามาตองลูกหลานผู้ขาเด้อตลอดปลอดภัยทุกผู้ทุกคนลูกหลานให้อายุมั่นขวัญยืนย่อๆยิ่งๆดูลูกหลานให้มีโชคมีลาภรวยมหาศาลดูลูกหลานเด้อ
ส
สา
สาธุ
าธ
ุ
เอาเบิ่งได้อพี่น้องเอากล้องมาใส่ นี่ห้าพ่อรวยรับแล้วนะครับ หนึ่งเก้าห้า
ซอยกันเด้อพี่น้อง
เจ็ด
อ้าว
เด้อ
หนึ่งศูนย์ เจ็ดศูนย์หนึ่งบ่
ปูมอบโศกให้แล้วค่ะ
ประมาณนั้นบ่นี่
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งนั่นล่ะ
มันบ่หลายปานนั้นลูกหลาน
เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์
เพราะว่ามันบ่หลาย
ผู้
บ่แม่นเจ็ดศูนย์บ่หร
ผู้บังไว้ว่าสั่น
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งนี่แหละ
อ้าว ปู่สิให้ลูกหลาน ให้เข้าใจง่ายๆให้ลูกหลานเนาะคันมีผู้รับปากปู่แล้ว ระหว่างเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดศูนย์ให้ลูกหลานเรียกเอาคู่หนึ่ง
อืม
เด้อจำคำปู่ไว้
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดศูนย์
อ่ะระหว่างเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดศูนย์ให้เลือกเอา
เออ
ให้เรียกเอาคู่หนึ่ง
ให้เลือกเอาคู่หนึ่ง
เอาพ่อสีจอดแล้วเนาะพี่น้องก็ได้
คัน คันคนโง่เขาก็เรียกคู่เดียวลูกหลานเนาะ
จ้า
ครับ
คันคนฉลาดเขาสิเรียกเอาจังไดลูกเต้าคิดเอา
เอาทั้งเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์รวดแล้วพี่น้อง
ก็แล้วแต่ลูกแต่เต้า
เห็นไปเห็นหมดทุกคนไปทางกล้องเป็นไรพี่น้องเพิ่น
บัดหาผู้ใส่ศีลก็คือเว้ารู้จักความแต่ละหื้อเนาะ
เบิ่งอยู่
ปู
เออ
ใส่สิน
เออ
ปูว่าเคยเห็นลูกหลานใส่สินบ่ปู
แต่กูอุยุอะยะอยู่ เอา อุยุอุยะมากอดเงินกอดคำตัวนั้น
หนึ่งเก้าห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์พี่น้อง
บ่ชัดจ้าว่าซั่นโอ้เดี๋ยว
สามตัว
เอา
เดี๋ยวสิ
หนึ่งเก้าห้า
เดี๋ยวจังเบิ่ง
เดี๋ยวสิโชว์ให้เบิ่งอีก
ค่ะ
หนึ่งเก้าห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์
เทื่อหนึงครับพี่น้อง
หนึ่งเก้าห้านี่ก็ยังเป็นตัวเก่าอยู่
หนึ่งเก้าหาเป็นตกเก้า
ปูว่าเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งนี่ให้เลือกเอา
คันคนโง่เขาก็เรียกคู่เดียวลูกหลา
ตัวใดตัวหนึ่ง คันคนโง่บ่เลือกคู่เดียวว่าสั่น
โอ้คันคนโง่เขาเรียกคู่เดียว
ขันคนโง่เขาเรียกคู่
คันคนโง่
โอ้คันคนโง่
เดียวขันคนฉลาดเรียกสองคู่
โอ้
นั่น
เอา
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง